นี่คือช่อง JK Review ช่องที่สร้างมาเพื่อให้ทุกคนได้ติดตามการรีวิวที่ละเอียด รอบด้านและเข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับยานพาหนะและเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าตื่นตาตื่นใจวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในนวัตกรรมการคมนาคมที่กำลังสร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในปี 2026 นั่นคือรถไฟความเร็วสูง Southern Sky Express Train ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ล้ำสมัยและการเชื่อมต่อภูมิภาคใต้เข้ากับหัวเมืองใหญ่ของประเทศ รถไฟความเร็วสูง Southern Sky Express Train 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานใหม่ทั้งในด้านความปลอดภัย ความเร็วความสะดวกสบายและความหรูหราการออกแบบภายนอกมาในสไตล์เพรียวลม ใช้หลักการอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงเพื่อช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งบนราง ตัวรถมีโทนสีที่สะท้อนความโมเดิร์น มาพร้อมไฟ LED ดีไซน์เฉียบคมที่ให้ทั้งความสวยงามและการมองเห็นที่ปลอดภัยในทุกสภาพอากาศ เมื่อมองในเชิงของประสิทธิภาพรถไฟ Southern Sky Express สามารถทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้การเดินทางระหว่างจังหวัดภาคใต้กับเมืองหลวงและหัวเมืองหลักใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถือเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้โดยสารที่ต้องการทั้งความเร็วและความตรงต่อเวลา ระบบขับเคลื่อนใช้เทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดที่ให้แรงบิดสูง เสียงรบกวนต่ำและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านความปลอดภัย Southern Sky Express มีการติดตั้งระบบควบคุมอัตโนมัติที่ทันสมัย ระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทำงานรวดเร็วและแม่นยำ รวมไปถึงเซ็นเซอร์ตรวจจับสภาพรางและสภาพอากาศแบบเรียลไทม์เพื่อปรับการทำงานของรถให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าการเดินทางทุกครั้งจะเต็มไปด้วยความปลอดภัยสูงสุด เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในรถความรู้สึกแรกที่ผู้โดยสารจะได้สัมผัสคือความหรูหราและบรรยากาศที่อบอุ่น ห้องโดยสารถูกออกแบบมาในสไตล์โมเดิร์น ใช้โทนสีที่สบายตาเบาะที่นั่งทำจากวัสดุคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบ สามารถปรับเอนได้ตามความต้องการ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับวางขาและเก็บสัมภาระ ทำให้การเดินทางไกลไม่เป็นอุปสรรคอีกต่อไป ห้องโดยสารแบ่งออกเป็นหลายคลาสเพื่อตอบโจทย์ผู้โดยสารที่หลากหลาย ตั้งแต่คลาสมาตรฐานที่ให้ความสะดวกสบายในราคาประหยัด คลาสพรีเมียมที่เพิ่มความหรูหราและสิ่งอำนวยความสะดวกมากขึ้น ไปจนถึงคลาส Executive ที่เปรียบเสมือนเล้าเคลื่อนที่พร้อมบริการส่วนตัวและความเป็นส่วนตัวระดับสูง ภายในรถยังมีบริการอาหารและเครื่องดื่มที่คัดสรรอย่างพิถีพิถัน พร้อมอินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูงที่ครอบคลุมทั้งขบวน หน้าต่างของรถไฟถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่กว่ารถไฟรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด ทำให้ผู้โดยสารสามารถเพลิดเพลินกับทิวทัศน์สองข้างทางได้อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะเส้นทางที่ผ่านภูเขาทะเลและพื้นที่ธรรมชาติของภาคใต้ที่สวยงาม Southern Sky Express จึงไม่ใช่แค่การเดินทางแต่เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวที่มอบความประทับใจไปพร้อมกัน ระบบความบันเทิงภายในรถถือว่าล้ำสมัย ผู้โดยสารสามารถเลือกชมภาพยนตร์ รายการทีวีฟังเพลง หรือแม้แต่เล่นเกมผ่านหน้าจอส่วนตัวที่ติดตั้งอยู่กับที่นั่ง นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB และที่ชาร์จไร้สายสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ผู้โดยสารเชื่อมต่อโลกดิจิทัลได้ตลอดเวลา Southern Sky Express ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะใช้ระบบพลังงานไฟฟ้าที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่ำกว่าเครื่องบินและรถยนต์จำนวนมาก ระบบเบรกที่สามารถกู้พลังงานกลับมาใช้ซ้ำได้ช่วยลดการสิ้นเปลืองพลังงาน และวัสดุที่ใช้สร้างขบวนรถจำนวนมาก ก็เป็นวัสดุที่สามารถรีไซเคิลได้ ถือเป็นก้าวสำคัญในการเดินทางที่ยั่งยืน การบำรุงรักษารถไฟรุ่นนี้ก็ถูกออกแบบมาให้ง่ายและมีประสิทธิภาพสูง โดยมีศูนย์ซ่อมบำรุงอัตโนมัติที่สามารถตรวจสอบสภาพรถด้วยระบบ AI แบบเรียลไทม์หากพบความผิดปกติระบบจะรายงานไปยังศูนย์กลางทันที เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการแก้ไข นั่นหมายความว่ารถไฟสามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่เกิดการล่าช้าที่ไม่จำเป็น สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการออกแบบเส้นทางการวิ่งของ Southern Sky Express ที่ครอบคลุมเมืองหลักและเมืองรองในภาคใต้ การหยุดจอดในสถานีที่ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดช่วยให้การเชื่อมต่อกับระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆ เช่นรถบัสรถไฟท้องถิ่นและสนามบินเป็นไปอย่างสะดวกการบูรณาการที่ลงตัวนี้ทำให้ผู้โดยสารสามารถเดินทางได้แบบไร้รอยต่อ ความสะดวกสบายไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตัวรถ เพราะสถานีที่รองรับ Southern Sky Express ก็ถูกออกแบบใหม่ให้ทันสมัยและมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตั้งแต่เลาห้องประชุมร้านอาหารคาเฟ่ไปจนถึงระบบจัดการตั๋วอัจฉริยะที่สามารถเช็คอินและขึ้นรถได้ภายในไม่กี่วินาที ทุกอย่างถูกคิดมาเพื่อให้ผู้โดยสารได้รับประสบการณ์การเดินทางที่สมบูรณ์ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจที่ต้องการความรวดเร็วในการเดินทางไปทำงานระหว่างจังหวัด นักท่องเที่ยวที่อยากสัมผัสธรรมชาติอันสวยงามของภาคใต้ หรือแม้กระทั่งครอบครัวที่ต้องการการเดินทางที่สะดวกและปลอดภัย Southern Sky Express 2026 ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดด้วยมาตรฐานใหม่ที่ยกระดับทั้งคุณภาพ ความสะดวกและความคุ้มค่า รถไฟรุ่นนี้ยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นโดยการเพิ่มการเข้าถึงพื้นที่ท่องเที่ยวและศูนย์เศรษฐกิจ การเดินทางที่รวดเร็วทำให้นักท่องเที่ยวสามารถใช้เวลาได้มากขึ้นในจุดหมายปลายทาง ซึ่งส่งผลต่อรายได้ของชุมชนโดยตรง ทั้งยังช่วยลดความแออัดขององค์การคมนาคมบนถนนสายหลักที่มักเต็มไปด้วยรถยนต์และรถบรรทุก ในอนาคต Southern Sky Express จะยังมีการพัฒนาต่อยอดด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบการใช้ AI ควบคุมการเดินรถแบบอัจฉริยะและการผสมผสานกับระบบตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ที่เชื่อมโยงกับเครือข่ายคมนาคมทั่วประเทศ รถไฟรุ่นนี้จึงไม่ใช่เพียงการลงทุนในปัจจุบัน แต่ยังเป็นการปูทางสู่อนาคตที่การเดินทางจะง่ายและฉลาดยิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ทำให้ Southern Sky Express 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถไฟความเร็วสูงธรรมดา แต่เป็นนวัตกรรมที่สร้างความภูมิใจและเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในภูมิภาค และนี่ก็คือรายละเอียดรีวิวและคุณสมบัติเด่นของรถไฟ Southern Sky Express 2026 ที่เรา JK Review นำมาฝากในวันนี้ หากคุณชื่นชอบข้อมูลแบบเจาะลึกและอยากติดตามรีวิวที่น่าสนใจอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามช่อง JK Review เพื่อไม่พลาดทุกคอนเทนต์ใหม่ที่จะมาถึงใน